นั่นเราลงมาจากถ้ำไกรสอนแล้วนะครับทุกคน ผ่านลานจอดรถ
เดินทางไกลเนาะ
หนูฮักพูนสวรรค์ครับทุกคนไป
บรรดาธรรมทัดผู้นำกับบ่ได้อยู่ไกลกันอยู่อ้อมข้างนี่นะ
อ๋อ
อ้อมลงทางดุมก็ทำลุงสุพรรณวงศ์ทำลุงภูมิ เอาไว้ขี่รถอ้อมลงไปพุ่น
ครับ เป็นอย่างเพิ่นคือมาเรียกอยู่นี่พี่
เดินอยู่พี่วะ
ครับ
ว่า อยู่เขตอ่าแขวงหัวพันเนาะเป็นเขตหนึ่งที่ สูงชันมีภูผาสูงชัน และมีวันที่สอนมีธรรมอยู่ แล้วก็เป็นเขตหนึ่งที่ว่า ไกลจากศัตรูว่าซั่นนะไกลแล้วก็เฮ็ดให้
ครับ
ทางจุดนี้ก็เป็นแขวงหนึ่งที่ว่าสามารถเข้าออกประเทศเพื่อนบ้านได้
อ๋อ คือไก่เวียดนามแม่นบ่ครับ
ที่ว่า ใกล้กับเวียดนาม เป็นภูมิประเทศที่ว่าค่อนข้างโดดเด่นเนาะที่ว่าสามารถดีสอนสงครามยนต์ถิ่มระเบิดได้
ครับ
ถ้าจุดอื่นอาจจะบ่มี บ่มีวันดีสอน
อ๋อ
เอาล่ะมันก็จะทำลุงฮักกันอยู่บ่
อ๋อ นี่เป็นโรงจอดรถ
แต่ว่ารถนี่มันช่วงหลังละ ช่วงเพิ่นอยู่แท้หั่นหน้ารถลุงกระสวนรถตะเกียนเป็นรถ กรมกาคนช่วยเรือรถออดจะมีแต่แบนทางหน้าจะบ่มีหลังคาเป็นรถน้อยคืออยู่พิพิธภัณฑ์ทางนครหลวงเวียงจันทน์หั่น
อ๋อ ครับ
อันเดียวกันหั่น
อันนี้คือช่วงหลังแล้วแม่นบ่ครับ
จ้ามันช่วงหลังเนาะ
นี่ครับ ไปครับ
อาคารทุกหลังหรือว่าเฮือนท่านผู้นำในทุกหลังมันสร้างพร้อมกันทั้งหมดเลย ก็คือปีหนึ่งเก้าเจ็ดสาม
ครับผม
พอเวลาเวลาเพิ่นมาอยู่ในถ้ำเพิ่นก็กรมการเมืองตกลงกันว่า ให้ลี้ไฟโยนถิ่มระเบิดกับเขาอยู่ถ้ำ
ครับ
พร้อมกันเดี๋ยวเวลาที่ว่าเซ็นสัญญาจุดยิงแล้ว สงครามสงบเนาะก็เลยมีการตกลงกันว่าให้ แต่ละฐานหรือว่าแต่ละถ้ำแต่ละห้องการหั่นให้ย้ายมาสร้างเฮือนอยู่หน้าถ้ำของไผของเรา
ครับ
เพื่อให้เฮ็ดเวียกสะดวกเนาะ
อ๋อ
เพราะการขึ้นไป การขึ้นลงก็ยุ่งยากเนาะแล้วก็อีกอย่างนึงก็ไฟฟ้า
ครับ
นี่ก็หลุมระเบิดนี่ขุม
โอ
หลุมใหญ่เนาะ
้
ลูกหนึ่งห้าร้อยกิโลถ้าตกลงนี่
โอ้อันนี้คือหลุมระเบิดนะทุกคนน้ำหนักห้าร้อยกิโลนะ
เจ้า แต่ว่าผ่านมาหลายสิบปีหลุมมันตื้นแล้วเวลาฝนตกมันโซเจือนเอาดินมาทับถม
ครับผม โอ้ยหลุมยังใหญ่
เจ้าพวกระเบิดอันนี้มันจะทำลายอุโมงค์ใต้ดินโดยเฉพาะเลย
อ๋อ
พอเวลามันตกมันจะไปแตกอยู่หน้าดินมัน จะปั่นจนสุด
อ๋อ
แล้วแต่ดินว่าแข็งอ่อนสำหรับมีบางจุดก็ฮอดสิบเมตรถึงสิบห้าเมตรจึงระเบิดขึ้นมา
อ๋อ ครับ
เจ้า
อืม อันนี้
อยู่เวียงไส้นี่ ตามข้อมูลนี่ เครื่องบินเอามาทิ่มระเบิดนี่ทุกแปดนาทีจะมีเที่ยวหนึ่งมาทิ่มระเบิด
อืม
ทุกแปดนาที
ทุกแปดนาทีมาถิ่มระเบิดนี่ก็ประมาณจากลูกพี่
เจ้า แต่กี้ ตามข้อมูลนั่นนะ คนลาวมีสามล้านกว่าคน
ครับ
นั้นระเบิดอเมริกาก็เอาสามล้านกว่าโตน
โอ้
หารใช้คนละโตนเลย อ่า
สมว่าถือคนละ
เพิ่นหารใช่ว่าคนหนึ่งหนึ่งโตนวางแผนดับศูนย์คนลาว
อุ้ยที่เอาจนเบิดทุกคนเลยแม่นตัวนะครับ
เจ้าจะเอาหมดเลย พอทุกจุดมันถึงระเบิดหมดถ้าว่าบ่เป็นหลุมใหญ่ก็เป็น พวกนาปานจะไหม้หมดเลยเนาะ
โอ้ถึง ผมก็ว่าอยู่ผมขี่รถมาผมเห็นนั่นน้ำภูเขาแหม่อันนั้นคือหลุมระเบิดแม่นบ่ครับ
เจ้ามันหรอ
โอ้
หลายจุดที่เราเห็นหนอง หนองปลาแคมทางเนาะ
ครับ
เป็นหลุมระเบิดทั้งหมดเลย
โอ้
เนาะ
ระหว่างทางเรามาซ้ำเนี่ยนะคนมันจะมีหลุมระเบิดด้วยนะตามตามภูเขาอะ เราจะสามารถเห็นหลุมระเบิดด้วย
เวียงไซหันในช่วงสงคราม ฮู้จักที่คนที่ฮู้จักในช่วงสงครามหั่นเนาะ
ครับ
คนเคยอยู่ เพิ่นเอิ้นว่าทุ่งนาไก่
ทุ่งนาไก่
ป่าไปไปทางไหนก็พบเห็นตุ๊กไก่ป่านี่หลาย
ครับ
อ่า
โอ้เพิ่นก็เลยเอิ้นทุ่งนาไก่
ทุ่งนาไก่แม่นละ
เห็น
ประชาชนที่อยู่ในช่วงสงครามเพิ่นเอิ้นว่าทุ่งนาไก่ทั้งหมดเลย
ครับ
และก็คำว่าเวียงไซเป็นชื่อลับของประธานไกสอน
โอ้
ในเวลาต่อสู้กู้ชาติเพิ่นใช้ชื่อเวียงไซ
โอ้เป็นเมียง
คำว่าเวียงหมายถึงนครหลวงนครหลวงเวียงจันทน์
ครับ
ส่วนไซหมายถึงไซชนะ
โอ้
ก็เป็นเวียงไซฮะ
นี่นะทุกคน เป็น เมียงลับแห่งสงครามนะครับ แห่งท่านผู้นำไกรสอนนะทุกคนเมียงเวียงชัย เป็นรหัสเมียงลับ ระหว่างสงคราม
เป็นห้องรับแขกห้องนั่งเล่น
อืม
นี่กับบังเกอร์เพื่อสเก็ตบัง สเก็ตหรือว่าเบิร์ลูกศรไฟเพื่อไว้เขาในถ้ำ
ครับ เข้ามาเราก็จะเจอ ห้องต้อนรับแขกแล้วก็ บังเกอร์นี้นะ
นี่ก็เป็นอ่างเก็บน้ำ เพราะว่าหลายจุดในเมื่อก่อนในเวลาเพิ่นอยู่มีน้ำลงมาทั้งหมดเลย
ครับ
นี่เพิ่นจึงเห็นอ่างเก็บน้ำอยู่นี่
อืม
ว่าน้ำแต่ย้อนมาเทียมดูไว้มันทำลายต้นไม้ยังต่างๆกับว่ามีน้ำย่อยลงมา
ครับ
นี่ก็ห้อง เฮ็ดเวียกห้องอ่านหนังสือ
อันนี้หนังสือกับหนังสือของเพิ่นของแท้เลยแม่นบ่ครับ
เจ้ามันของแท้นี่ ปืมหน้าปืมภาษาลาวนี่ส่วนใหญ่มันทิ่มอยู่ในถ้ำทั้งหมดเลย
ครับ
ที่ว่าหมายความว่าทุกอย่างที่มีอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์เวลาย้ายมา สร้างเป็นฐานที่มั่นอยู่ที่ก็ย้ายมาทั้งหมดเลยนับแต่โรงฟิล์มโรงจักรโรงงานต่างๆหลายอย่างก็ได้เนี่ยมาอยู่พี่
ครับ
แล้วก็ห้องนอนนี่ก็ห้องป้องกันพิษเคมีเช่นเดียวกัน คือกับอยู่ทางกระสอนเลย เพิ่นออกแบบนี่ ทุกจุดจะสร้างให้ติดกับห้องนอน
ครับ
ว่าจะมืดหรือว่ายุ่งยากปานใดก็ให้รีไฟให้ทันเวลาถ้านอนจะในนอก
ครับ
ถ้าโยนมาถึงระเบิดปุ๊บก็ออกมาคราวนี้เลย
ครับ
ถ้าบ่มีไฟฟ้าเลยออกมาก็จับเขาไปเลย ถ้าว่าอยู่ไกลเขาจะบ่สามารถไปถึงทางได้ เขาเบื้องในคือกันเลย
อ๋อ เพิ่นเลยสร้างไว้ใกล้ๆเนาะครับ
เจ้า
อ๋ออันนี้คือห้องนอน
ห้องนอน
อันนี้คือห้องนอนนะทุกคน ส่วนตรงข้ามก็คือ
ห้องป้องกันไอพิษเคมี
ห้องป้องกันอาวุธเคมี
เพราะว่าทางหลวงลำทาอุดมไซเคยมีสารเหลืองลงมาเนาะ
ครับ
เพิ่นทีมสารเหลืองเลย ถ้าลงไปแค่ใดสิ่งที่มีชีวิตก็ล้วนแล้วแต่เสียชีวิตเนาะ
ครับ
ดังนั้นเพิ่นจึงสร้างห้องนี้เพื่อรับประกันความปลอดภัยให้ท่านผู้นำ
เป็นซานเลี้ยง โอ้มีประตู
ประตูสองชั้น
สองชั้นเนาะครับ
ทุกบ้านจะมียางกันเนาะแนวนี้ก็มียางยางกันให้มันเจ็บอยู่บ้านนั่นก็มียางกัน
ครับ อืม จะเป็นประตูสองชั้นเนี่ย
สามารถจับ แนวนี้คือยางมันยางมันยังดียังอ่อนอยู่เนี่ย
โอ้อย่างยังใส่งานได้อยู่เนาะครับนี่
อืม ใช้งานเนี่ย
อันนี้เป็นยางป้องกัน
เวลามันเทงนี่ให้มันเจ็บเนาะ
ครับ
มาอากาศเข้ามา แต่ตัวนี้เนี่ยมันโบลบ่สมบูรณ์เนี่ยเครื่องมันปานอากาศเสียตัวนี้ ก็ยังแต่หมอกองอากาศ
นี่เครื่องดูดปั่นอากาศจากด้านนอกเข้ามานะทุกคน นี่ มีระบบป้องกันอย่างดีมีลูกยางด้วย ป้องกันไม่ให้อากาศเข้าอากาศออก
มันทำนั้นค่อนข้างน้อยแต่ก็มีความรับประกัน สูง นี่คือเช่นกันเนาะเป็นสังกะสีที่ตัวเก่าทั้งหมดเลย
โอ้นี่เป็นสังกะสีเก่า
เจ้าคือกับอยู่เฮือนอาธรรมนุกกระสอนเคยนั่นก็เป็นของเก่าหมดเลย
ครับ
หนาเนี่ย
โอ้โห
ทนทานขึ้นสนิม
อย่างหนาลูกหนามากหนาหนานะ
อดีตสหภาพโซเวียต
อืม เห็นไหมครับหนามาก อืม สังกะสีหนา ไป อ๋ออันถ้ำผู้นำไก่สอนนี่ใหญ่สุดแล้วแม่นบ่พี่
เจ้าเป็นขนาดเป็นโซนทำเพิ่นทำเพิ่นใหญ่
อืม
แต่ว่าทำทั่วไปก็ยังทำอื่นเถีย ใหญ่กว่าหลาย
โอ้
เจ้า ก็ยังมีหลายจุดอยู่ เพิ่นอิงอิงตามเวียกงานเนาะถ้า ถ้าเวียกงานใดที่ว่า จะเป็นเวียกงานใหญ่ที่ หลายคนอยู่น่ะก็ให้ปั้นให้อยู่ทำใหญ่
ครับ
ถ้าเวียกงานใดที่น้อยก็ให้อยู่ น้อยคนก็ให้อยู่ทำน้อยนะ
อ๋อครับ
ยกตัวอย่างที่ว่าห้องหมอถ้าเป็นแค่ห้องหมอก็แน่นอนหลายคนเพิ่นก็ให้จัดให้เป็นถ้ำใหญ่เนาะ
ครับ
กว้าง
อันนี้เขาจะไปสายต่ออะไร
หลังจากเราจบทำนี่เราจะไปเที่ยวทำท่านสุพรรณวงศ์
ครับผมเราจะไปต่อถ้ำ
ท่านสุพรรณวงศ์เนาะ
สุพรรณวงศ์นะครับ
แต่กี้นี่ ท่านสุพรรณวงศ์นี่เพิ่นเป็น เสื้อสายกษัตริย์อยู่ทางนครหลวงพระบาง
อ๋อ ครับผม อันนี้คือป้อมยามเนาะครับ
เจ้าป้อมยาม
อันนี้คือป้อมยาม
ว่าทุกทุกจุดท่านผู้นำอยู่หลังจากที่ว่า ย้ายออกมาจากถ้ำมาสร้างเฮือน จะมีทางป้องกันอยู่ทางเขาทางออกทั้งหมด
ก็ อืม ทุกคนบริเวณล้อมรอบ มีแต่หลุมระเบิดทั้งนั้น ระเบิดทำลายล้างนะครับระเบิดเจาะถ้ำ
ว่าอยู่เฮา บ่สามารถเก็บกู้ได้หมด เพราะว่าเก็บกู้เฉพาะแถวบ่อนใดที่ประชาชนทำมาหากิน
อ๋อ
เก็บกู้อะไรกับเลิกกับประมาณเมตรหนึ่งเนาะ
ครับ
หนึ่งเมตรถ้าว่าเลิกกว่านั้นอีกครับบ่สามารถเก็บกู้ได้ เพราะเครื่องเพิ่นมากวดกันยังบ่ทันสมัยเนาะ เทื่อลูกบุ้มเทื่อหลายชุดเห็นเขาขุดนะ ที่มีบางชุด อ่าพวกที่ลักขุดค้นระเบิดนะ
ครับ
ก็จะขุดอะไรครับสิบห้าเมตรอยู่หลุม้ลูกห้าร้อยกิโลหรือหนึ่งโตน
โอ ครับ
พอเครื่องเครื่องเขากวดจะบ่สามารถกวดจับมันได้ว่ามันอยู่ลึกพอเครื่องบ่ทันสมัยเลย
อืมเดี๋ยวนี้ก็ยังหลายอยู่เนาะครับโอ้
ยังหลายอยู่ลูกลูกห้าร้อยกิโลเสียหลายจุดยังอยู่
โอ้สั่นมันก็เป็นอันตรายกับอืมชาวบ้านที่ไปทำไร่ทำนาเนาะครับ
จะยังบ่ทันแตก เจ้ามันน่ะเป็นอันตรายหลาย
ต้องระวังเอาบ่
แต่ว่ามันอยู่ลึกแต่เฮาก็บ่รู้ว่ามันจะระเบิดเมื่อใดเนาะ
โอ
อยู่ลึกก็จริงสิบห้าเมตรก็มีสิบเมตรก็มี
้ ครับ
ไปเฮาแหละขี่รถไปบัดนี้
ครับเดี๋ยวเราไปต่ออีก ถ้ำกันทุกคนขี่รถไป